ก็ไปดูแชมเปี้ยนส์ลีกกันเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปตามคาด
อือฮึ คู่ไหนก่อน
เอาคู่ซิตี้ก่อน
แมนซิตี้
ไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเมื่อวานนี้นะคะ ลงแข่งค่ะ แล้วก็เดอะบรอยคนนี้ ไหนใครบอกว่าเขาแบบว่าเริ่มแบบอายุแบบนี้แล้วไหมอายุมากแล้วโน่นนี่นั่น
เออ อือฮึไม่ต้องเหมือนไม่เคยเจ็บมาก่อน
แล้วเพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่โอ้โหเมื่อวานนี้บอกเลยค่ะว่าซิตี้ไปเยือนโคเปนเฮเกนนะคะ
ครับ
เริ่มเกมมา10 นาทีเนี่ยเดอะบอยก็จัดแล้วค่ะให้ซิตี้เนี่ยนำไปก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลนิดนึงก็คือแจ็คกิลลิชเจ็บนะคะก็ต้องเปลี่ยนตัวให้โดกูลงแทนแต่ดูสิแจ็คกิลลิชเจ็บเปลี่ยนใครลงโดก
อ๋อใช่ โอ้แตู่แจ็คกี้ลีแก เสียแบบเขา ดูเป็นการเสียใจอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้ลงมั้งแล้วแบบโอ้โหเจ็บอีก
ใช่ใช่แล้วจะมาเจ็บอีกนะคะ และซิตี้ก็ยังบุกเยอะกว่าค่ะ แล้วก็ แต่ว่าเป็นสุดท้ายเป็นทางโคเปนเฮเกนตีเสมอได้
เอเดซอนพลาดครับออกมาเตะให้เขาเลย
ใช่ ดันไปให้เขานะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดอะบอยก็ แบบแย่งบอลมาได้ แล้วก็เป็นซิลวาที่ยิง
แบร์นาโด
ให้ แบร์นาร์โดซิลวาที่นำ 2-1 อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นซิตี้ก็เหนือกว่าค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายอีกลูกหนึ่งโอ้ยโฟเดนดูดิ
นาทีสุดท้าย
เลือกได้เลยอะใครจะยิงอะทีมอะไรจะหยุดซิตี้ได้เนี่ยมีคนส่งมาถามแล้วเนี่ยนั่นน่ะสิคะ
อืม
แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองบอกหลังเกมนะคะบอกว่าภูมิใจกับเกมนี้มากๆค่ะ เป็นผลการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ประตูที่ 3 ที่ได้มาเนี่ยมันช่วยทีมได้เยอะมาก ก็หวังว่างานคือเดี๋ยวเพราะมันเดี๋ยวมันต้องไปเล่นในบ้านอย่างไง
ว่าแล้ว ใช่เพราะว่าตอน
นำ
2-1 อ่ะมันยังสูสีอยู่
มันยังแบบเอ๊ะดูอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ มาได้ในช่วงทดเวลาฮะฟิลโฟเดนนี่เขาไปดีใจ
นะคะ ใช่นะคะ ก็คือสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอแบบประตูที่ 3 ที่ได้มันก็ทำให้เกมหน้าเนี่ยดูจะแบบ ปิดงานได้ง่ายขึ้นแหละเอาตรงๆนะคะก็หวังว่าจะคว้าชัยชนะในเกมกลับไปเล่นในบ้านแล้วก็เข้ารอบต่อไป
อืม โห
ถึงแม้ว่าทีมจะเสียประตูแต่ก็ไม่เสียจังหวะในจังหวะที่แบบเปลี่ยนเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้กองเชียร์ของโคเปนเฮเกนได้ใจขึ้นมาก็คือแบบเหมือนยังมี
อือฮึ
mentality ที่แบบอยากจะเอาชนะแล้วก็ชนะได้
ผมว่าเป๊ปเนี่ยคล้ายสุธิตานะ
ทำไมคะ
คาดเดายาก นะครับ
ไว้
วันนี้โกเตะให้เขาแต่บอกว่าสมบูรณ์แบบ <laughs> วันไหนชนะ 5-0 บอกยังเล่นไม่ดี
ก็วันก็ชนะไง
เหรอ
ชนะมันก็ต้องแบบ
เอ้า
ชมสิ
ก็วันธนะถล่ม 5-0 บอกเล่นไม่ดี
ก็เอาในมุมของ
โค้ชเหรอ
โค้ชก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะถูกปะ
อันนี้บอก complete สมบูรณ์แบบทั้งที่โกเตะเขายิง
นี่คุณแคมป์ชุมพรส่ง live chat บอกว่าอกหักจากความรักมาดูพี่ๆดีกว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะช่วยอะไรน้องๆได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเห็นว่าช่วยได้ก็ยินดี
เออ
<laughs> เพราะพวกพี่ก็ยังเอาตัวกันไม่รอดนะคะประมาณนี้เอาส่วนอาการบาดเจ็บของกิลิชนะเป๊ปบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อโคนขาหนีบค่ะเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าเจ็บนานแค่ไหนต้องรอสแกนกันอีกครั้งนะคะแต่น่าเสียดายมากเพราะเกมนี้เอาจริงๆถ้ามีกิลิชอยู่หรือว่าแบบคือนักเตะอย่างกิลิชอะหรือแบร์นาโดอย่างเงี้ยมันแบบ
อือฮึ อืม
สไตล์เนี้ยเหมาะกับเกมนี้ทำได้มากในการฉวยจังหวะโจมตีคู่แข่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนอีกคนที่เจ็บคือกวาดิโอนะคะเจ็บข้อเท้า
อ๋อ อืม
ก็น่าจะต้องพักอีกราวๆ 2-3 สัปดาห์
เมื่อวานคุณไปแซวเขาไงบอกเอ้ยแมนซิตี้ว่าให้เจ็บเนี่ยไป2 เลยเนี่ย
อ๋อใช่ เรียบร้อยเลยเห็นปะแค่เอ่ยปากเท่านั้น
เรียบร้อย
แค่เอ่ยปากเท่านั้นส่วนอีกคู่ค่ะมาดูทางด้านของเรอัลมาดริดกันบ้างดีกว่าเด้ไปเจอกับไลป์ซิกของเกมนี้
ครับ คู่นี้มีดราม่านะ
คู่นี้มีดราม่านะ
เพราะว่า ต้นเกมเนี่ยไลป์ซิกอ่ะ ยิงเข้าไปก่อน
อืม
แล้วแม้กระทั่งผมเป็นแฟนมาดริดผมยังแบบว่า ตอนแรกเขาว่ากันว่าล้ำหน้า
ค่ะ
ธงมันขึ้นฮะ เช็คพลาดครับเพราะว่าโรดริโก้ลายขึ้นไม่ทันแต่สุดท้ายโดนลิฟ
อืม
VAR ประท้วงยับเจอเลยบอกเฮ้ยคุณไม่เห็นเลยว่า
อืม
มันมีตัวห้อยอยู่
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้รู้หรือยังว่าล้ำหน้าเพราะอะไรนะครับ
อืม
ตามกฎคือ มันจะมีตัวหนึ่งเบนจามินเฮลิตของไลป์ซิกอะ
อ่า
ไปยืนอยู่ข้างหลัง ผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริด
อืม
และไปกระแทกนิดนึงเขาก็เลยบอกว่าเป็นการ
อ๋อ
interfere หรือว่าเป็นการรบกวนโก
รบกวน รบกวนผู้รักษาประตู
โอ้โหรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะมาดริด
โอ้โห
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เสียประตูนะครับแต่นัดนี้ไลป์ซิกเล่นดีนะครับ
ค่ะ อืม
มาดริดเองก็ดีฮะเกมมันโยโย่ครับซ้ายไปขวาไปนะครับ
อืม
แต่ว่าคนที่ลงมาแทนจูดเบลลิงแฮมก็คือบราฮิมดิอาสโอ้โหยิงสุดสวยเลยฮะ
ค่ะ ใช่ก็จริงอย่างที่อันเช่บอกเนอะคือตอนนี้เขาก็ต้องมองที่คนที่ลงเล่นให้กับทีมได้ถูกป่ะใครไม่อยู่ในทีมก็ตัดสินใจพักไว้ก่อนเหมือนอย่างที่
ครับ
เขาเรียกอะไรที่ผู้สื่อข่าวถามมาว่าเดี๋ยวไม่มีจูบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ดูล็อก
ใช่สุดท้ายเกมนี้ก็ชนะไปแบบกรุบกริบ 1-0 ค่ะนัดที่2เนี่ยจะไปเล่นในบ้านของมาดริดนะคะ 6 มีนาคม
ครับ
หลังจบเกมค่ะอันเชลติเองก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่านี่เป็นเกมที่เอาชนะได้อย่างยากลำบากแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็เป็นแบบนี้โดยเฉพาะการมาเล่นในเยอรมนีเกมนี้สู้กันได้อย่างสูสีนะคะแต่มาดริดป้องกันได้ดีมากแม้จะขาดนักเตะคนสำคัญก็คืนนี้ตัวเองเนี่ยชอบความอันตรายในจังหวะสวนกลับของลูกทีมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ดูว่าจะมีโอกาสทำประตูได้มากกว่านี้แต่ก็ต้องให้เครดิตทางด้านของไลป์ซิกด้วยว่ามีโอกาสตีเสมอได้ง่ายๆเช่นเดียวกันคือเขาก็มองอย่างที่ป๊อปบอกเกมมันมีจังหวะทั้งคู่
โอ้โห
นะคะส่วนการเซฟอุตลุดของลูนินอาจจะเป็นแบบการบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมเลยแล้วก็การ
9 เซฟ
ลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องมาทำให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น นะคะแต่ก็ยังย้ำนะสำหรับอันเช่นะยังย้ำว่าชัยชนะนัดนี้เป็นเพียงแค่ความได้เปรียบเล็กน้อย
อือฮึ
มันยังไม่ได้แบบถึงขั้นผ่านเข้าไปรอบเพราะเดี๋ยวมันต้องในอีกเกมไงแล้วชนะ
อืม
1-0 มันก็ ยังแบบเนาะปะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอีก 90 นาทีที่เหลือก็ต้องทำให้ดีที่สุดในสนามของพวกเราเองก็คือที่บ้านของมาดริด
ผมว่าอันเช่ตัดสินใจถูกนะที่เปลี่ยนมาใช้เลนินอ่ะนี่ฮะโอ้โหขอบคุณมากเลยภาพนี้
โอ้นี่มีภาพด้วย
พี่นัทแชร์ไปก่อนแล้วกันนะตอนแรกคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเบอร์ 11 ฮะโรดริโก้คืออยู่หน้าผู้รักษาประตูเสื้อเขียว
ค่ะ
ลูกนี้คนหม่งเนี่ยไม่ล้ำหน้า 100% แล้วโหเถียงกันยับเลยฮะแต่ว่าลองดูหลังเลนินครับมีเบนจามินเฮนริกอยู่นะครับแล้วบังเอิญอ่ะเขาได้ไปกระแทกหลังแล้วมันพอ
อืม เลยไปกลัวอ่ะ
โกมาดริดเขาสะดุ้งเนี่ยมันเหมือนกับมันมีส่วนร่วมไง
มันเลยเหมือนไปกวนค่ะไปตรง
ใช่ทั้งที่จริงๆนะครับตามกฎตรงนี้นะ หนังสือคือหนังสือแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าโชคร้ายมากที่โดนลิฟ
อืม ใช่
เพราะเลนินเซฟไม่ได้อยู่แล้วบอลมันกระดอน
จังหวะนั้นใช่ไหม
ใช่ฮะบอลมันกระดอนเข้าหัวหม่งเข้าไปฮะ
ค่ะ
แต่ก็นั่นคือที่มาหลายๆคนอาจจะยังงงว่าเฮ้ย
ทำไมโดนลิฟต์ทำไมอะไรยังไง
ขึ้นกู มันขึ้น Google Search เลย
อืม
ว่า why RB Leipzig goal disallow
อ๋อ
ว่าทำไมถึงโดนลิฟ
ทำไมไม่โกนี้โกประตูนี้ไม่ได้คือเหมือนมีคนสงสัยเยอะอยากหายก็ปรากฏว่า มันไม่ใช่ล้ำหน้าถูกปะมันเป็นฟาวล์
มันเป็น ล้ำหน้าครับพี่แต่ว่า
มันเป็นล้ำอ๋อมันเป็นล้ำหน้าจากฝั่งของค่น
ใช
อ่ะโอเค
ล้ำหน้าจากคนไปกระแทกโก
ไปกระแทกโก
ไม่ได้ล้ำจากลาย
อ่ะไม่ได้ล้ำจากลายโอเค
ไม่ได้ล้ำจากลายคนหมงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะงงกันใหญ่แต่ก็เอาเป็นว่า
นะคะ
มัน
ที่คนบอกเลนินร่างทอง
มีกฎ ว่า interfere คือถ้ารบกวนผู้รักษาประตูบังเหลี่ยมแล้วคุณอยู่ในจังหวะล้ำหน้าแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนยิง
อ่ะ
มันก็ล้ำ
ก็โดนต้องโดนริบไปตามนี้อุ้ยแฟนไลฟ์ซิกเยอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
มันเราถ่าย PPTV ไงไลฟ์สิคนดูเยอะแต่ว่านัดนี้เนี่ย ขอพูดหน่อยแล้วกันนะเบนจามินเซสโก โอกาสเยอะมากนี่คือนักเตะที่มาจากซาวบวกแล้วแมนยูจะซื้อก่อนฮอยลุนด้วยโอ้โหพ่อ <laughs> ทื่อมาก
ใช้โอกาสเปลืองมาก
คือยิงอีก120นาทีค่อยผ่านเลนินแล้วเลนินนะ9เซฟจริงครับ
ต้องชมเขาไงซึ่งอย่างที่บอกอะสรุปเขาคืออ่านเลหรือลู
ก็เหนียว ไม่รู้เหมือนกันเลนินลูนินก็เห็นสลับ
เลลินหรือลูนินนะ
แต่เลนินอาจจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ
อ่ะโอเคเป็นไปได้
แต่ 5ใน9ลูกนี่คือนอกกรอบหมดเลย มีลูกหนึ่งอะยากปัดเซฟได้ก็ชนะไป
อันนี้ไงมีเอสเพราะว่า เป็นลูกล้ำหน้าเพราะว่ามีไปเหมือน interfere ที่เหมือนที่ป๊อปบอก
ใช่ครับ
ก็แต่เราใช้คำเหมือนรบกวนฮะไปรบกวนผู้รักษาประตู
ใช่ครับ
interfere ก็รบกวน
เนี่ยครับแฟนมาดริดส่วนใหญ่เรียกลูนินกันเยอะ
ลูนิน ลูนิน
มีสองสำเนียงนะ
มีคนถามด้วยกูตัวจะหายเจ็บกลับมาเมื่อไหร่
ใครนะครับ
ตอนนี้แฟนมาดริดอาจจะบอกว่า เนี่ยมี
ใครเกป้าเหรอ
นี่เก็บก่อนเกป้าไม่ได้ไปต่อแน่ๆแล้วนี่
โหเกป้าเนี่ยผมว่าค้านตั้งแต่ตอนแรกที่อันเชลติอบอกว่าเขาจะได้ลงก่อนเลนินลูนิน โหเกป้าโดนยิงไกลข้ามหัวบ่อยมาก
ใช่ เกป้านี่มีปัญหาคือเหมือนความมั่นใจเขา drop ลงไปเลยนะตั้งแต่
overrate มาก
คือชีวิตแบบเหมือนแบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะคือก่อนหน้านี้คือเรา
ที่ทะเลาะกับ
ใช่
ซารี่